มาแล้วครับรีวิวศิลปินสีน้ำระดับเทพภาค 2 วันนี้เรามาวาดภาพกันที่วัดร่องขุ่นวัดที่ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดี ขอเปิดด้วยระดับพระเอก คนแรกคืออาจารย์ดิเรกกิ่งนอกเทพที่สุดใน 3 โลก วาดสวยแบบโคตรสวย อาจารย์สุวิทย์ถึงขั้นเอามือขึ้นทาบอก งามประล่ำประเหลืองามแท้งามขนาดวาดได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เก่งแบบไม่เผื่อแผ่เพื่อน เรียกว่าถ้าสมัยมัธยมมีการประกวดวาดรูป แล้วเห็นชื่อดิเรกรับรองว่าทุกคนจะต้องถอนตัวกันหมดแม้แต่กรรมการก็ไม่กล้าตัดสินถ้าใครที่ผ่านเข้ามาชมให้รู้ไว้นะครับว่าคนนี้คือระดับโลก สีน้ำเป็นสีที่ควรดูระยะไกล แต่ทำไมงานนี้ถึงจะดูใกล้ๆก็ยังสวย สวยสวย เดินมาถึงครูไก่ ศิลปินอีสานที่สร้างงานอยู่ณเชียงใหม่ ขอบอกเลยนะ วัดร่องขุ่นนี่วาดยากระดับปราบเซียน เพราะอาคารเป็นสีขาวล้วนและยังมีลวดลายกระจายอยู่ในทุกส่วน ต้องมองโครงสร้างของแสงเงาให้ออก และที่สำคัญต้องตัดทอนเป็น ใช้มากสีก็ไม่ได้ ใช้น้อยสีก็ยากเอาเรื่อง ถ้าอย่างนั้นลองเดินมาดูแนวทางอื่นๆ ดูบ้าง ในสไตล์มันๆของอาจารย์ประวี และแนวทางนุ่มลึกของอาจารย์กิตติศักดิ์อาจารย์ชัยยันใช้วิธีลงสี background ไปก่อน โดยเว้นตัวอาคารให้เป็นสีขาวของกระดาษทั้งหมดเรียกได้ว่าเก็บของอร่อยไว้กินทีหลัง หันมาพบกับอาจารย์เอกมีขั้นตอนที่คล้ายๆกัน แต่แทรกสีหวานๆเข้าไปในสีขาวทำให้งานดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบตามบุคลิกของศิลปิน แต่ละคนล้วนมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป และแล้วก็เดินมาพบกับครูใหญ่ของเราฉายแสงเฉิดฉายประกายแวววาว อาจารย์ตุธนกร เริ่มต้นเขียนภาพเป็นบรรยากาศด้วยสีน้ำเงินและสีฟ้าเว้นตัวอาคารคล้ายควันขาวฟุ้งๆ เอาละก่อนจะหมดเวลาอาจารย์เซฟคว้ากระดาษออกมาสเก็ตรูปสักหนึ่งรูปนั่งตรงนี้แหละดีอยู่ข้างๆอาจารย์เผื่อมีคนมาซื้องานจะได้ขายพ่วงเป็นแพ็กเกจ มาชมกันต่ออาจารย์ธนกรร่างด้วยดินสอแต่เบามาก มองไปก็คล้ายๆภูเขาหิมาลัย จะออกมาเป็นรูปร่างอาคารตอนไหนต้องคอยดูอ้าวแล้วนั่นอาจารย์เซฟไปแอบทำอะไร อ๋อมาแอบขโมยน้ำล้างพู่กันสรรสร้างความวิปริตในภาพสักหน่อย แกล้งให้หมึกมันละลายคล้ายๆ จะไม่ได้ตั้งใจ เสร็จแล้วครับน่ารักกุ๊กกิ๊กพอประมาณ อาจารย์ธนกรกดน้ำหนักสีที่เข้มขึ้นในส่วนของเฉดและ shadow ภาพวาดในสไตล์สีน้ำไม่จำเป็นต้องเหมือนจริง ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกสิ่งที่เห็น และไม่จำเป็นต้องอธิบาย งานศิลปะคือรสนิยมของผู้สร้างและรสนิยมของผู้เสพถ้าใจคุณว่าดีก็ถือว่าดี